ส่งด้วย 1,050 บาท 1,050 บาทนะตีไปเลยครับผม 1,050 บาทคำนวณเลยครับผมราคากดเลยนะครับผมท่านผู้ชมที่อยากทราบราคาคร่าวๆครับผม 1,000 เนี่ย50 บาทครับผมกดเลยครับผม 1,050 บาท แล้วก็ heatsink ครับผม heatsink 430 แผ่นหนึ่งเนี่ยฮะนี่สองแผ่นก็เป็น 860 860 ค่าส่งเขาก็ประมาณ 65คร่าวๆเป็น 900 นะฮะสองซีกนี้ 900 ครับผมนี่นะฮะ900 ครับผมจาก 1,050 2,040 นะ 2,040 2,040 ตัวนี้นะครับผมมันก็หลายบาทเหมือนกันครับผมนี่ตัวนี้ 40 ตัว 45 คูณ 4 9 28 18 เนี่ย 18 ตัวนี้ 100 ตัวมัน 85 100 280 แผ่นตัวนี้แผ่นเปล่า 65 300โอ้โหมันเกือบ400เหมือนกันนะ <laughs> เล่นๆครับผมตีไป400ครับผมนะ 2,440 บาท ชุดนี้ 2,440 บาท ตัวนี้คร่าวๆครับผมเผื่อไว้ด้วย250ตีคร่าวๆนะฮะ250 2,690 บาททรานซิสเตอร์ครับผมนี่ตัวนี้หนักให้แบบกลมๆครับผม20 คู่ 2,000 20 คู่นะ 2,000 ตีคร่าวๆมันยังมีทอนอยู่ครับผมแบบให้กลมๆไว้ก่อนนะตีเป็นตัวละ100ครับผมให้คำนวณง่ายๆครับผมเป็น 2,000 รวมเป็น 4,000 4,690 บาท 4,690 บาท สวิชชิ่ง 3,150 บาท 7,000 7,700 7,800 7,840 บาท